สวัสดีครับ ตู้จากช่อง Weekend Workshop วันนี้เราจะลองมาดูดไรฝุ่นในรถด้วยเครื่องดูดไรฝุ่น Jimmy รุ่น JV11 นะครับ ราคาใน Shopee Lazada ประมาณ 1,800 บาท จะเป็นไงเดี๋ยวลองตามผมไปดูเลยครับ โดยรถที่เราจะมาใช้ดูดไรฝุ่นวันนี้ครับเป็น Mazda 2 ปี 2011 นะครับ เบาะหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นของ RX-8 แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นหนังแบบ Alcantara นะครับสำหรับด้านหลังนะครับก็จะเป็นเบาะเดิมๆเลยนะครับ ก็ยังไม่เคยดูดฝุ่นมาเลยรถประมาณ 9 ปีแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูดกันเลยนะครับ จะให้ดูว่าอันนี้คือกล่องสำหรับเก็บฝุ่นนะครับ ทีแรกเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากดูดไปแล้วนะจะเป็นยังไงว่าจะฝุ่นเยอะขนาดไหนนะครับ จะลองดูดเบาะหน้าก่อนนะครับ โอเคเรามาเริ่มดูดจากเบาะหน้ากันนะครับ หลังจากที่เราดูดเบาะหน้าเสร็จนะครับ เราก็มาดูปริมาณฝุ่นที่ได้กันนะครับ ก็ถือว่าพอสมควรเลยนะครับ จากที่เรา ตบเบาะ แล้วมันไม่มีฝุ่นนะครับ แต่ว่าเมื่อใช้เครื่องดูดนี้ก็จะเห็นว่ามีปริมาณฝุ่นขึ้นมาพอสมควรนะครับ โอเค ขอคั่นด้วยหลักการทำงานของเครื่องหน่อยนะครับ ลืมบอกไป ก็คือว่าตรงนี้มันจะมีที่ ใบตีฝุ่นนะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องเดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูนะ อันนี้มันจะหมุนนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะหมุนเพื่อตีฝุ่นจากเบาะขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหลอด UV นะครับ เอาไว้ฆ่า ตัวไรฝุ่น มันจะมีเซ็นเซอร์2ตัวนี้ครับ หลอดติดขึ้นมาพอหลอดนี้ติดขึ้นมา โอเค หลักการมันก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเบาะที่เหลือกัน ว่าจะได้ฝุ่นเยอะขนาดไหนนะครับ ก็มาถึงเบาะสุดท้ายแล้วนะครับ เบาะหน้าซ้าย กับปริมาณฝุ่นเดิม ซึ่งปริมาณนี้นะครับ ดูซิว่ามันจะ อีกเบาะหนึ่งเนี่ยมันจะมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าเป็นยังไง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการดูดไรฝุ่นด้วยเครื่องดูดไรฝุ่นนะครับสำหรับปริมาณฝุ่นนะครับ เห็นว่าลองดูเลยนะครับว่าก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ จากรถคันนี้ที่ไม่เคยดูด ใช้เครื่องดูดไรฝุ่นเลยนะครับ แล้วก็มาลองมาดูดเนี่ย ใช้กล้องอยู่นะโอเคเนี่ยได้เยอะพอสมควรนะครับ เครื่องนี้ก็ไม่ใช่ว่าใช้จากในบ้านได้อย่างเดียวนะก็ใช้กับรถกับอะไรได้ ราคามันก็ไม่แพงมากประมาณ 1,700 1,800 ครับ ถ้าเป็นรุ่นแบบนี้ ถ้าเป็นรุ่นต่ำกว่านี้ก็ประมาณไม่ถึงพันลองดูนะ ในพวกช้อปปิ้งออนไลน์ สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนครับ ดูแลสุขภาพด้วย ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ